และมีกลุ่มไหนอีกคะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือร้านอาหาร
อา
อ่าเราจะเห็นร้านอาหารแล้วก็ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่จะเห็นถามว่ารายได้เยอะไหมก็จริงๆแล้วก็มีความน่าสงสัยว่ารายได้ผลกำไรเขาไม่น่าจะเยอะได้แต่ว่าเปิดได้เต็มๆส่วนคนจีนก็จะมานานๆที่จะเข้ามากินทีเพราะว่าเขาก็จะมีกลุ่มสังคมปิดของเขาในโซเชียลอ่ะที่เขาจะอุดหนุนกันเองแต่ว่าในกลุ่มนี้คือถามว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยคนไทยไปกินกี่ครั้งแต่เขาก็ยังเปิดตรงนี้ได้อยู่และสังเกตว่าถ้าเป็นบางร้านอาหารเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าจีนแผ่นดินใหญ่ไม่ใช่ลูกค้าคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็มีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตจีนแต่อย่างส่วนเรื่องพวกกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยเราทราบได้ว่ามีมาตั้งนานละทัวร์ศูนย์เหรียญแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยตอนนี้ก็วิวัฒนาการขึ้นมาเป็นโรงงานศูนย์เหรียญบ้างละแล้วก็มาเป็นคล้ายๆกับนำเข้าอีคอมเมิร์ซนำเข้าส่งออกศูนย์เหรียญแล้วก็ที่หนักขึ้นที่จะเห็นแพร่ระบาดในช่วง
ค่ะ อืม
สองสาม ปีนี้ก็คือเรื่องของกลุ่ม call center ซึ่ง call center เนี่ยเคยแพร่ระบาดหนักๆเนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยแต่ทางการจีนเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการกลุ่มนี้ได้
ค่ะ
จากเรื่องของเครดิตสังคมและกลุ่มนี้ก็ก็พอในช่วงหลังโควิดเนี่ยมีนโยบายผ่อนปลนอาจจะด้วยถึงนโยบายที่เราจัดให้เรื่องของการฟรีวีซ่าเนี่ยและเราไม่ได้คัดคัดกรองนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเข้าเข้ามาง่ายขึ้นเพราะขณะที่ว่าช่วงที่ทำวีซ่าก็ยังเจอพวกกลุ่มแบ็คลิสต์ที่เข้ามาได้และนี่ถ้าเกิดปล่อยฟรีวีซ่าปั๊บนี่คือเข้าเข้ามาได้สนุกเลยค่ะถ้าช่วง
อืม
ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยจะมีกลุ่มคาสิโนที่อยู่ในใกล้ๆของประเทศเพื่อนบ้านอ่าเขาก็มาใช้ตรงนี้แหละเป็นช่องว่างและหลังๆเข้าก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นหรืออย่างในฟิลิปปินส์ยังมีช่วงหนึ่งเนี่ยบอกว่ารับนักศึกษาจบจบใหม่ที่สามารถพูดภาษาอังกฤษภาษาจีนได้ก็รับไปพอรับไปปั๊บเนี่ยกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ถูกขายเป็น
ใช่ค่ะอืม อืม
call center แล้วที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ตอนนี้ก็แพร่ระบาดมาแถวทางเมียนมาหรือว่าแถวกัมพูชาที่ที่เห็นเราสภาพแล้วก็เป็นข่าวดังๆก็คือดาราจีนคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการอย่างนี้
อืม
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.